หลังเป็นคดีความกันมานานกรณีที่แชมป์จิรัตน์เพชรนันทวงศ์ได้เป็นโจทยื่นฟ้องชายอานันทวีปชยางกูลณอยุธยากับพวกรวมหกคนซึ่งสองในนั้นก็คือคู่หูพิธีกรจากรายการเช้าดูวูดดี้อย่างวูดดี้วุฒิธรมิลินทจินดาและแจ็คเฉลิมพลที่คำพรธีระวงศ์รวมอยู่ด้วยในฐานะจำเลยที่ห้าและหกข้อหาร่วมกันหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาเมื่อครั้งที่ชายอานันทวีปไปให้สัมภาษณ์ออกรายการเช้าดูวูดดี้โดยรายการได้นำเสนอข่าวอย่างไม่เป็นกลางมีการแสดงความคิดเห็นส่อเสียดค่ะเมื่อวานนี้ศาลอาญารัชดาภิเษกได้มีคำตัดสินในชั้นต้นพิพากษาให้จำคุกชายอานันทวีปเป็นเวลาสามปีขณะที่ในส่วนของวูดดี้และแจ็คแฟนฉันอีกคนละหนึ่งปีโดยไม่รอลงอาญาค่ะทั้งนี้ชายอานันทวีปได้ยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวเป็นเงินสดจำนวน สามแสน บาทส่วนสองพิธีกรคนละ หนึ่งแสน บาทโดยวูดดี้และแจ็คแฟนฉันได้เปิดใจถึงเรื่องที่เกิดขึ้นว่ายอมรับในคำตัดสินของศาลและได้ขอโทษคู่กรณีผ่านสื่อที่ทำให้เสียเวลาเสียความรู้สึกเพราะส่วนตัวไม่ได้มีปัญหากันมาก่อนรวมไปถึงแฟนรายการที่ทำให้ผิดหวังด้วยค่ะ
สิ่งที่ศาลตัดสินก็ ก็ยอมรับในการตัดสินของศาลนะครับในวันนี้ และผมต้อง ผมและแจ็คก็ต้องขอโทษพี่น้องชาวไทยด้วยที่ถ้าหากว่าเราทำให้คุณผิดหวังนะครับ ผมเองก็ ต้องบอกกับคุณแชมป์นะครับ ว่าเราขอโทษด้วยที่ทำให้คุณต้องเสียเวลา เสียความรู้สึก เราไม่คิดว่าจะมีวันนี้เกิดขึ้น จัดรายการวันนั้นเราไม่คิดว่าจะมีวันนี้เกิดขึ้นแล้วก็ แต่สุดท้ายนะฮะไม่ว่าจะเป็นยังไงก็ตามเราก็ยอมรับในการตัดสินของศาลครับผมจะเดินเข้าไปหาคุณแชมป์นะครับตอนตอนสิ้นสุดการพิพากษาแต่ว่าเขาเดินออกไปก่อนก็ยังไม่ได้เจอกันเลยจนถึงวินาทีนี้ก็ฝากบอกตรงนี้ด้วยแล้วกันนะครับเป็นทางการว่าเรา ผมนะ อาจารย์เองก็รู้สึก ก็รู้สึกก็รู้สึกขอโทษครับที่ทำให้เขาต้องเสียเวลากับเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นไม่รู้จะระวังอะไรยังไงครับณณตอนนี้เราเราก็ตั้งใจทำงานเหมือนเดิมและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันคือสามปีที่แล้วนะครับจากวันนั้นมาถึงวันนี้เราคิดว่าเราก็เราก็โตขึ้นมาก เพียงแต่วันนั้นอย่างที่ศาลตัดสินไปว่าเรา เราไม่สมบูรณ์แบบพอในการทำงานในวันนั้น
ขอโทษนะครับที่สิ่งที่แบบ ทำอะไรไปหรือพูดแบบ รู้เท่าไม่ถึงการนะครับผมก็ ในฐานะที่เรารู้สึกว่า เรา ผิดแล้วเราก็ขอโทษครับผมแล้วก็ผมว่าผมก็เมื่อเช้าได้เจอพี่แชมป์ก็หวัดดีพี่แชมป์เหมือนเดิมแล้วเราก็รู้สึกว่า พี่แชมป์กับผมและพี่วูดดี้เนี่ยก็เหมือนเดิมไม่ได้มี มีปัญหาหรือว่ามีเกียรติอะไรกันครับก็คือผมแค่รู้สึกว่าผมก็ ตอนนี้ก็คือผม ควรจะทำงานให้เต็มที่แล้วก็ควรจะดูว่าต่อไปเนี้ยต้องระวังการพูดหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผมยังไงก็ขอโทษในสิ่งที่ผิดพลาดนะครับผม
ที่เหลือก็จะปล่อยเป็นกระบวนการของชั้นศาลในการดำเนินต่อไป
สำหรับคดีความนี้เกิดขึ้นเนื่องจากทางชายอานันทวีปได้ส่งจดหมายเชิญสื่อมวลชนเพื่อให้ไปทำข่าวที่ตนเองฟ้องแชมป์จิรัตน์โดยระบุว่าแชมป์จิรัตน์เบี้ยวค่าจ้าง organize จัดคอนเสิร์ต Countdown Seductive Element Music Festival ที่จัดขึ้นระหว่างวันที่ สามสิบถึงสามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า บริเวณหาดป่าตองจังหวัดภูเก็ตและไม่สามารถทำงานได้ตามข้อตกลงซึ่งยังได้ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องนี้ระหว่างไปออกรายการเช้าดูวูดดี้ซึ่งแชมป์จิรัตน์เห็นว่าการกระทำนี้ทำให้ตนเสื่อมเสียชื่อเสียงจึงตัดสินใจฟ้องร้องค่ะ